ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลปรับนิดเดียวคาดไลน์อัพหงส์ปะทะสาลิกาดง อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์อาจมีการปรับเปลี่ยนไม่กี่ตำแหน่งสำหรับแมตช์รับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ทัพหงส์แดงเพิ่งกรำศึกหนักในเกมที่บุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าในเกมปะทะสาลิกาดงที่แอนฟิลด์กลางสัปดาห์นี้กุนซือชาวดัตช์อาจมีการโรเตชั่นหลายตำแหน่งเพื่อรักษาสภาพความสดของผู้เล่นตัวหลัก อย่างไรก็ตามหากวิเคราะห์จากโปรแกรมทัพหงส์แดงจะเห็นได้ว่าหลังจบเกมกับนิวคาสเซิลพวกเขาไม่มีโปรแกรมอีกเลยจนกระทั่งกลางสัปดาห์หน้าที่จะดวลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนั่นจึงเป็นเหตุผลที่โค้ชอาร์เนอร์คงไม่โรเตชันเยอะแน่นอนว่าสาวกเดอะค็อปคงคาดเดาได้ไม่ยากหากอาร์เนอร์จะมีการปรับทัพเพราะตำแหน่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆก็คือหน้าเป้ากับปีกซ้ายซึ่งคงได้เห็นโคดี้กัคโปกับหลุยส์ ดิอาซกลับมาประจำการเหมือนเดิมส่วนตำแหน่งอื่นๆน่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยน ผู้รักษาประตูอลิสซอน เบเกอร์สำหรับตำแหน่งในทวารคงต้องยอมรับว่าหากอลิสซอนไม่เจ็บไม่ป่วยแน่นอนว่าเขาจะได้ลงทำหน้าที่แบบอัตโนมัติและผลงานในเกมล่าสุดกับเรือใบสีฟ้าเจ้าตัวก็ทำได้ดีที่สำคัญในการพบกับนิวคาสเซิลต้องบอกว่าพ่อหมีอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในเกมรุกเพราะวิสัยทัศน์ในการเปิดบอลเร็วที่แม่นยำน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ กองหลังเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบร์ตสันโค้ชอาร์เนอร์เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าคู่เซนเตอร์แบ็กของทีมอย่างโกนาเต้และฟานไดค์แข็งแกร่งและพร้อมรับมือกับแนวรุกสาลิกาดงโดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์ อีซักขณะแบ็กขวาแน่นอนว่ารองเทนยังคงได้รับโอกาสลงเล่นเหมือนเดิมเพราะทีมต้องการการเปิดบอลที่แม่นยำจากเขาส่วนแบ็กซ้ายโรเบิร์ตสันกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งโดยเฉพาะจังหวะการเล่นเกมรุกที่ดุดันด้านเกมรับแม้อาจมีผิดพลาดบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทีมเสียหายเท่าไหร่ กองกลางไรอันกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลต้องบอกเลยว่านี่คือหัวใจสำคัญในการสร้างเกมของหงส์แดงอย่างแท้จริงโดยทั้ง3คนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆทั้งช่วยเกมรับและสร้างเกมรุกโดยเฉพาะการเล่นได้อย่างเข้าขาระหว่างกราเฟนแบกกับแมคอัลลิสเตอร์ทำให้แผงมิดฟิลด์ของทีมแข็งแกร่งขณะเดียวกันพละกำลังอันเหลือเฟือของโซโบช่วยทำให้เกมบุกของลิเวอร์พูลมีมิติและอันตรายมากยิ่งขึ้น กองหน้าโคดี้กัคโป ลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ตอนนี้โค้ชอาร์เนอร์มีตัวเลือกในแดนหน้าเต็มที่หลังกัคโปกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วและแน่นอนว่าเขาคงจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายส่วนดิอาซคงโยกกลับมายืนหน้าเป้าอีกครั้งส่วนฝั่งขวาโมซาลาห์จอมสัมปทานเอาไว้เรียบร้อยแล้วและการที่ทีมมีบังโมต้องบอกเลยว่าสามารถพลิกสถานการณ์หรือสร้างความแตกต่างภายในเสี้ยววินาทีได้เลยนอกจากนี้หากทีมต้องการปรับเปลี่ยนก็ยังมีดิโก้โชต้าและดาวินนูนเยสที่พร้อมลงสนามด้วย ขาดความทุ่มเท อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมาวิจารณ์ดาร์วิน นูนเญซเพิ่มเติม โดยย้ำว่าเขาไม่พอใจกับความทุ่มเทของกองหน้าชาวอุรุกวัยใน 2 เกมล่าสุด ก่อนหน้านี้สล็อตเคยแสดงความผิดหวังต่อฟอร์มของนูนเญซในเกมเสมอแอสตันวิลล่า 2-2 โดยเฉพาะจังหวะที่เจ้าตัวพลาดโอกาสทองหน้าประตูแบบไม่น่าเชื่อ และต่อมาหัวหอกวัย 25 ปีเป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งาน ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ล่าสุดสล็อตเปิดเผยว่าไม่ใช่แค่เกมกับวิลล่าเท่านั้น แต่ในนัดที่ลิเวอร์พูลชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เขาก็รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มของนูนเญซเช่นกัน ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาเลือกที่จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา เฮดโค้ชชาวดัตช์อธิบายว่าเขาไม่ได้เพียงแค่ตำหนินูนเญซเรื่องการพลาดโอกาสยิง แต่สิ่งที่รับไม่ได้คือการที่นักเตะไม่ทุ่มเทเต็มที่ในสนามผมช่วยเขาโดยบอกว่าการพลาดโอกาสยิงเกิดขึ้นได้มันไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือเขาเล่นแบบขาดความทุ่มเทถึง 2 เกมติด ทั้งในเกมกับวูฟและวิลล่า สล็อตกล่าว ผมพยายามซื่อสัตย์กับนักเตะเสมอและซื่อสัตย์กับพวกคุณด้วย ผมปกป้องนักเตะของผมอยู่เสมอ ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เคยวิ่งสู้ฟัดนะ ผมเคยเห็นเขาวิ่งเต็มสปีด 100 เมตร แล้วทำประตูในเกมกับวิลล่าในบ้าน หรือเกมกับซิตี้ที่เขาลงมาไล่บีบสูงจนช่วยให้ทีมได้ประตู แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือนักเตะต้องทุ่มเททุกเกม ผมเข้าใจได้ถ้าทำไม่ได้ครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็น2ครั้งติดมันมากเกินไป นี่คือเหตุผลที่ผมต้องพูดเรื่องนี้ออกมา ไม่ใช่ว่าผมโกรธเขามากมายอะไร ผมยอมรับว่าเขายิงพลาดได้ แม้ผมจะอยากให้เขายิงเข้า แต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุด ประเด็นคือถ้าคุณพลาดโอกาสคุณต้องสู้เพื่อทีมต่อไป ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ช่วยทีมเลยนะ แต่เขาไม่ใช่ดาวิน ในแบบที่แฟนบอลรัก เพราะสิ่งที่แฟนๆชื่นชมในตัวเขาคือความขยันและทุ่มเทสุดตัว สล็อตยังเผยอีกว่านูนเญซรู้สึกแย่หลังจากพลาดโอกาสทองในเกมกับวิลล่า แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการซ้อม เขายังดูหงอยๆอยู่หลังเกมถึงผมอยากให้นักเตะเบอร์ 9 ของทีมแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและทำทุกอย่างเพื่อทีม แต่กองหน้าทุกคนก็ต้องการทำประตูเป็นอันดับแรกเสมอ สล็อตกล่าวเสริม ผมอาจพูดกับเขาเรื่องทัศนคติและความขยัน แต่สุดท้ายแล้วกองหน้าก็ย่อมผิดหวังถ้าพลาดโอกาสสำคัญ และเขาก็ยังรู้สึกผิดหวังอยู่ในวันถัดมา แต่เมื่อวานนี้วันจันทร์เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในการฝึกซ้อม โดยเฉพาะเรื่องความทุ่มเท ผมหวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ และเมื่อทีมต้องการเขา เขาจะพร้อมเสมอ ถ้ายังซ้อมได้แบบนี้ต่อไป ยากหรือง่าย อาร์เนอร์เผยโอกาสลิเวอร์พูลต่อสัญญาโมซาลาห์ อาร์เนอร์กับการพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในงานแถลงข่าวล่าสุดที่ผ่านมา ซาลาห์กับโอกาสในการคว้าบัลลงดอร์ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของกองหน้าไม่ใช่หรือ แต่ก็เป็นเรื่องดีที่เขาอยู่ในวงสนทนา เพราะมันหมายความว่าเรากำลังทำได้ดี โดยทั่วไปแล้วใครก็ตามที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์จำเป็นต้องได้รับรางวัลบางอย่างเช่นกัน ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันจะทำให้โอกาสของโมเพิ่มมากขึ้นแต่คนที่ชนะรางวัลนี้คนสุดท้ายกลับได้แค่แชมป์ลีกเท่านั้นคุณต้องมีทีมที่จะคว้ารางวัลอื่นๆได้อีกและนั่นคือสิ่งที่โมเข้าใจเป็นอย่างดีมาตลอดการเปรียบเทียบนักเตะเป็นเรื่องยากมากมันไม่ยุติธรรมกับใครเลยโมมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลและเราหวังว่าเขาจะทำได้อีกนานแต่ก่อนอื่นเขาต้องขยายสัญญาออกไปก่อนเพราะเรื่องนี้สำคัญกับเราและเขามากจริงๆสิ่งที่ผลักดันเขามากที่สุดก็คือเขาเป็นมืออาชีพระดับสูงมากเขาลงสนามตั้งแต่ช่วงต้นและทำงานหนักกับร่างกายของเขาเขาทำงานที่บ้านด้วยเขาค้นพบสมดุลสำหรับตัวเองเพื่อดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวเองแต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่ทำได้แบบนี้แต่นั่นคือความยอดเยี่ยมของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวทิ้งท้ายด้วยความคืบหน้าสัญญาของซาลาห์คุณสามารถมองได้ทั้งสองทางยิ่งเขาทำผลงานได้ดีเท่าไหร่เขาก็ยิ่งต้องจ่ายแพงขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเขาทำผลงานได้แย่ลงเราก็คงต้องคิดใหม่บางทีสำหรับคนที่ต้องจ่ายเงินให้เขามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่แน่นอนว่าสำหรับคนอื่นๆมันคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ อาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลรับอเล็กซานเดอร์ อีซักเป็นนักเตะที่อันตรายมากๆแต่ทีมของตนก็มี2เซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งพร้อมรับมือเช่นกันโค้ชอาร์เนอร์เปิดใจว่าการดวลกับนิวคาสเซิลเป็นเกมที่ท้าทายมากๆโดยเฉพาะการต้องเผชิญหน้ากับอีซักที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มพีคสุดขีดกระนั้นทัพหงแดงมีคู่เซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งที่สามารถรับมือกับดาวยิงทีมชาติสวีเดนได้แน่นอน การบอกว่าอีซักอยู่ในฟอร์มที่ดีมันธรรมดาเกินไปผมคิดว่าเขาอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดมากๆแน่นอนว่าเราต้องอาศัยฟอร์มโดยรวมของทีมซึ่งจะช่วยเราในการควบคุมเขาดังนั้นเราต้องครองบอลให้ได้เยอะๆซึ่งนั่นจะเป็นเรื่องง่ายในการควบคุมเขาแน่นอนว่าแม้เขาจะอันตรายในจังหวะการเล่นลูกสวนกลับแต่เรามี2เซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งมากๆและนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการถ้าคุณเผชิญหน้ากับกองหน้าที่เต็มไปด้วยคุณภาพอย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัก ขณะเดียวกันเฮดโค้ชชาวดัตช์ยังกล่าวชื่นชมแนวทางการเล่นของนิวคาสเซิลภายใต้การกุมบังเหียนของเอ็ดดี้ ฮาวว่าผมชื่นชอบสไตล์การเล่นที่เอ็ดดี้นำมาใช้กับทีมพวกเขาเป็นทีมที่มีแผนการเล่นที่ดีเยี่ยมพวกเขาเล่นด้วยความเข้มข้นทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอลซึ่งนั่นทำให้จังหวะของเกมมีความเข้มข้นสูงแน่นอนว่าการเล่นแบบนั้นมันช่วยหนุนหน้าเป้าเพราะถ้าเพื่อนร่วมทีมทำผลงานได้ดีก็จะยิ่งเป็นการสร้างโอกาสให้คุณมากขึ้นพวกเขาไม่ได้แค่เล่นได้ดุดันเท่านั้นผมคิดว่าแอนโทนี กอร์ดอนและปีกขวาของพวกเขาก็เล่นได้โดดเด่นดังนั้นพวกเขาอันตรายมากๆกุนซือชาวดัตช์ระบุ ไม่ใช่โมซาลาห์แซม อัลไดอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกปากยันโมซาลาห์ดาวยิงทีมลิเวอร์พูลไม่มีสิทธิ์คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้หลังเกิดปัญหายุ่งเหยิงเมื่อปีก่อนซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ได้รับการคาดหมายว่ามีแววได้รางวัลบัลลงดอร์ปีนี้จากการระเบิดฟอร์มยิงประตูให้ลิเวอร์พูลเป็นว่าเล่นถึงขณะนี้บังโมคลำเป้าไปแล้ว30ประตูและ21แอสซิสต์จากการลงสนาม38นัดพาทีมหงแดงนำหน้าเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแบบหายห่วงรวมทั้งยังมีลุ้นในรายการแชมเปี้ยนลีกและรอบู๊กับนิวคาสเซิลในนัดชิงดำคาราบาวคัพเดือนหน้า แม้ซาลาห์จะมีผลงานจับต้องได้อย่างชัดเจนแต่บิ๊กแซมเชื่อว่าเขาจะไม่ได้รางวัลบัลลงดอร์หลังจากเรอัลมาดริดสไตร์ไม่มีตัวแทนเดินทางมาร่วมงานปีก่อนเนื่องจากไม่พอใจที่เต็งหาวินิซิอุส จูเนียร์ถูกโรดรี้กองกลางทีมแมนซิตี้ปาดหน้าไม่มีทางมันจะต้องเป็นวินิซิอุส จูเนียร์จากสิ่งที่เรอัลมาดริดทำเอาไว้ปีก่อนอาร์ไดส์ระบุเมื่อ 25 กุมภาพันธ์ พวกเขาหงุดหงิดมากเพราะพวกเขาจะไม่เข้าร่วมงานอีกหนแน่หากคนใดคนหนึ่งในทีมไม่ได้รางวัลดังนั้นใครสักคนของพวกเขาต้องได้รางวัลคุณน่าจะวางเงินเดิมพันตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย สำหรับโมซาลาห์คุณสามารถบอกได้ว่าเขายังมีสภาพร่างกายเหมือน10 ปีก่อนเขาไม่พลาดเกมมากหรือแทบจะไม่พลาดเลยเขาลงเล่นทุกสัปดาห์เขาเป็นที่พึ่งได้จำนวนประตูของเขาสม่ำเสมอมาก เขามีอายุมากขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องพยายามหรือทำในสิ่งที่เขาไม่ช่ำชองเขาอยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนร่วมทีมสามารถพบเจอเสมอ และเมื่อเขามีโอกาสเขายิงประตูได้ตลอดสิ่งที่ตัดสินว่าซาลาห์จะได้บัลลงดอร์หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของลิเวอร์พูลพวกเขาน่าจะจำเป็นต้องได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับพรีเมียร์ลีก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ